ผมก็ได้ลงพื้นที่ไปพบปะกับครอบครัวของทั้งผู้สูญเสีย ผู้บาดเจ็บ และผู้ได้รับผลกระทบ ผมได้สัมผัสครับ ได้เห็นแววตา ได้เห็นคราบน้ำตา ได้เห็น ไอมือที่ยังเย็นๆจากคุณพ่อคุณแม่ หรือจากลูก หรือจากภรรยาและจากสามีครับ
สืบเนื่องจากสถานการณ์การสู้รบค่ะในประเทศอิสราเอลนะคะระหว่างรัฐบาลอิสราเอลกับกลุ่มฮามาสค่ะที่เพิ่งเกิดขึ้นไปเมื่อช่วงของวันเสาร์ที่ผ่านมาค่ะเหตุการณ์ดังกล่าวค่ะได้ส่งผลกระทบต่อนานาประเทศนะคะรวมถึงประเทศไทยด้วยค่ะเพราะอย่างที่เราทราบกันดีนะคะว่ามีผู้เสียชีวิตเป็นจำนวนนับพันรายและหนึ่งในนั้น มีประชาชนพี่น้องคนไทยที่เดินทางไปทำงานที่ประเทศอิสราเอลนั้นเสียชีวิตด้วย ทั้งนี้ค่ะยังมีพี่น้องแรงงานไทยอีกเป็นจำนวนมากนะคะที่เดินทางไปทำงานที่ประเทศอิสราเอลค่ะ ถูกจับเป็นตัวประกันรวมถึงตกอยู่ในสภาวะที่ยากลำบากแล้วก็กำลังรอคอยความช่วยเหลือจากรัฐบาลไทย เรื่องนี้ค่ะทางพรรคเพื่อไทยเราไม่ได้นิ่งนอนใจเป็นอย่างใดนะคะเนื่องจากจากการตรวจสอบเบื้องต้นค่ะทำให้เราเห็นว่าจำนวนแรงงานไทยที่ไปทำงานอยู่ที่ประเทศอิสราเอลนั้นมีจำนวนนับหมื่นรายนะคะแล้วก็ส่วนใหญ่ค่ะเป็นพี่น้องที่มาจากทางหลายจังหวัดในภาคอีสานของเรานะคะไม่ว่าจะเป็นอุดรธานีหรืออุบลราชธานีค่ะซึ่งทางสสของพรรคเพื่อไทยในเบื้องต้นนะคะก็ได้ลงพื้นที่เพื่อที่จะไปเยี่ยมเยียนกับครอบครัวผู้เสียชีวิตนะคะรวมถึงติดต่อหน่วยงานที่เกี่ยวข้องต่างๆเพื่อประสานหาข้อมูลเพิ่มเติมค่ะ ซึ่งในวันพฤหัสที่จะถึงนี้ค่ะทางพรรคเพื่อไทยเราจะยื่นเป็นกระทู้ถามสดนะคะถึงมาตรการความช่วยเหลือพี่น้องคนไทยที่อยู่ในประเทศอิสราเอลต่อรัฐมนตรีว่าการกระทรวงต่างประเทศ
พี่น้องประชาชนที่ไปทำงานที่ประเทศอิสราเอลในภาคอีสานนะครับมีจำนวนมากถึง 19,000 คนครับ และถ้าลงลึกไปกว่านั้นนะครับพี่น้องประชาชนชาวอุดรธานีครับจังหวัดที่ผมเป็นตัวแทนของพี่น้องประชาชนอยู่เนี่ยมีพี่น้องประชาชนไปทำงานที่อิสราเอลสูงถึง 4,042 คน และถ้าลงลึกไปกว่านั้นอีกครับในเขตเลือกตั้งของผมเอง3อำเภอครับอำเภอเมืองอำเภอกุดจับและอำเภอบ้านผือเนี่ยมีจำนวนมากกว่า 1,000 คนครับ ก็ดังนั้นนะครับจึงเป็นหน้าที่ของพวกผมที่เป็นผู้แทนที่มาจากประชาชนครับที่ต้องนำความเดือดร้อนนำไปปรึกษาหารือและตั้งกระทู้ถามสดถึงท่านรัฐมนตรีสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาครับผมได้รับการร้องเรียนจากพี่น้องประชาชนเข้ามาค่อนข้างเยอะและผมก็ได้ลงพื้นที่ไปพบปะกับครอบครัวของทั้งผู้สูญเสียผู้บาดเจ็บและผู้ได้รับผลกระทบครับผมได้สัมผัสครับได้เห็นแววตา ได้เห็นคราบน้ำตา ได้เห็นไอมือที่ยังเย็นๆจากคุณพ่อคุณแม่ หรือจากลูก หรือจากภรรยาและจากสามีครับ
ผู้ที่ไปค่ะเป็นผู้ที่ยากจนนะคะ บางคนต้องกู้หนี้ยืมสินนะคะ เพื่อที่จะเอาไปหาเอาแรงงานตัวเองค่ะ ไปแลกรายได้เพื่อกลับมาเลี้ยงดูครอบครัว แต่ตอนนี้ค่ะ ผู้คนแรงงานเหล่านั้นค่ะ ต้องไปประสบภัยในเรื่องของสงครามนะคะ สิ่งที่สสอีสานแล้วก็ตัวแทนพี่น้องประชาชนทำได้ตอนนี้ เครื่องมือที่ดีที่สุดก็คือเครื่องมือในสภาผู้แทนราษฎร เราจะนำเรื่องนี้ค่ะ เข้าหารือในสภาผู้แทนราษฎรทันทีในวันพุธนี้นะคะ แล้วก็ในวันพฤหัสสามารถเสนอในวาระอื่น ๆ ได้ก็จะเป็นท่านสสจากอุดรนะคะ ซึ่งมีแรงงานมากถึง 4,000 กว่าคนเนี่ยจะนำเรื่องนี้เข้าตั้งกระทู้สดทันทีค่ะ